วันนี้เวลา 19:50 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสวนไม้งามริมน้ำกก ศูนย์ราชการฝั่งหมิ่นอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 เชียงรายอาเซียน Flowers Festival 2022 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดเชียงราย ส่วนราชการสถาบันการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ถึง 8 มกราคม 2566 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจ เป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับจังหวัดเชียงราย ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่พื้นที่จากการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงของ To Be Number One Idol จังหวัดเชียงราย นำโดยนายณัฐภูมิไววาด To Be Number One Idol ระดับประเทศรุ่นที่ 12 และเยาวชน To Be Number One Idol รุ่นที่ 9 ของจังหวัดเชียงราย ร่วมกับสถาบันสอนเต้น TDC ทีมแดนเซอร์ไซตัวแทนจังหวัดเชียงราย ที่เคยได้รับรางวัลชมเชย To Be Number One Teen Dancer Thailand Championship ระดับภาคเหนือ ในปี 2022 ที่ผ่านมา และแกนนำเยาวชน To Be Number One จากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จัน สำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2022 เป็นการเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในท้องถิ่น โดยบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกมีกิจกรรมทั้งกลางวันและกลางคืน ภายใต้แนวคิดเรื่องเล่าของผีเสื้อนำศาสตร์แห่งศิลปะร่วมสมัยเนรมิตให้เป็นสวนไม้ดอกที่มีชีวิตในยามค่ำคืน การแสดงแสงสีเสียง ประติมากรรม ศิลปะร่วมสมัย อุทยานกล้วยไม้และสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวตนาพันธ์ การแสดงไฟประดับสวยงาม การจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับ การจำหน่ายสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของดีเชียงราย
และค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเวลาแล้ว
ข่วงวัฒนธรรม แสดงวัฒนธรรมชนชาติพันธุ์ 17 ชาติพันธุ์
ที่เรา จะเริ่มต้นออกผจญภัย
และนิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชนต่างๆ นอกจากนี้มีการกระจายการจัดงานไปอีก 4 อำเภอ บอกเล่าเรื่องราวเอกลักษณ์ผ่านสวนดอกไม้ที่มีความโดดเด่น เฉพาะของท้องถิ่นประกอบด้วย อำเภอเชียงแสน อำเภอเวียงแก่น อำเภอขุนตาล และอำเภอเชียงรุ้ง